วันนี้พี่ป๊อปมาผสมผสานความรู้นะครับ ทางด้านคณิตศาสตร์กับภาษาอังกฤษกับพี่ฟองนะครับ ก็ต้องบอกว่า
ครับผม
เพจคณิตศาสตร์พี่ป๊อปนะครับ เราไม่ใช่มีแค่คณิตศาสตร์อย่างเดียว เรามีทั้งคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ แล้วก็ภาษาอังกฤษ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะติดตามเนี่ยพี่ป๊อปแนะนำให้ติดตามเลย เพราะว่าเราได้ครบทุกวิชานะครับอ่ะพี่ฟองเริ่มจากข้อนี้ดีกว่าครับ เริ่มเลยครับ
ได้ครับ Joe sells a wristwatch to Helen for ten thousand five hundred dollars. If Joe buys a wristwatch for twelve thousand dollars, how much percentage loss does Joe sell this watch?
อืม
ครับผม
เขากำลังบอกว่าอ๋อพี่ฟองแปลดีกว่า ใน part ภาษาอังกฤษพี่ป๊อปต้องให้พี่ฟองแล้วแหละ
อ่ะ ได้ครับก็โจนะครับเขาเซลล์นะครับหรือว่าขาย wristwatch ก็คือนาฬิกาข้อมือนั่นเองนะครับให้กับเฮเลนในราคาหนึ่งหมื่นห้าร้อยดอลลาร์
อืม อ่าแปลว่าตอนนี้เขากำลังบอกว่าเขาขายสินค้าไปเซลล์นะครับ
นะครับแล้ว
ก็คือขายนะครับ ขายที่ต้องเติม S ก็เพราะว่าอะไรครับพี่ฟอง
เพราะว่าประธานเป็นเอกพจน์ครับเป็น present simple tense นั่นเอง
อืม อ่ากริยาก็เติม S เขาขายไป หนึ่งหมื่นห้าร้อย ยู เอส ดอลลาร์อ่ะขาย หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ นะครับอ่ะแล้วไงต่อครับ
เขาบอกว่าถ้าครับ if Joe buys a wristwatch for เอ่อ twelve thousand dollar หรือว่าซื้อมาเนี่ยนะครับในราคาหนึ่งหมื่นสองพันดอลลาร์
ก็คือเขาบอกว่าโจเนี่ยนะซื้อมาในราคา
ถ้า
หนึ่งหมื่นสองพัน ยู เอส ดอลลาร์ เพราะฉะนั้นซื้อมาหรือเราเรียกว่าทุน หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ศูนย์
อืม
ยู เอส ดอลลาร์ ครับ
ครับถ้าสมมติว่าซื้อมาในราคาเนี้ยนะครับหมื่นสองเนี่ยนะครับ how much percentage loss ก็คือแล้วเปอร์เซ็นต์ที่ขาดทุนนะครับ
อืม
ที่โจขายเนี่ยมันจะเป็นเท่าไหร่ครับ
เขากำลังถามว่าโจเนี่ยขาดทุนกี่เปอร์เซ็นต์ถูกปะเขาไม่ได้ถามขาดทุนกี่ดอลลาร์เขาถามว่าขาดทุนกี่เปอร์เซ็นต์
ถูกต้องครับ กี่เปอร์เซ็นต์
ต้องบอกจริงๆนะครับว่าในเรื่องของกำไรขาดทุนเรื่องแบบนี้พี่เปาสอนมาตลอดหลายปีพี่เปารู้เลยว่ามันเป็นปัญหาของเด็กจริงๆและพี่เปาก็อยากจะขอรณรงค์บอกเด็กๆไว้เลยว่าการเทียบบัญญัติไตรยางศ์คือวิธีที่ดีที่สุดและมันจะจีรังยั่งยืนกับชีวิตเราจริงๆเพราะฉะนั้นขออนุญาตรณรงค์ให้เด็กไทยเจเนอเรชันใหม่ลองมองย้อนมาเป็นวิธีการเทียบบัญญัติไตรยางศ์และเราจะทำได้ตลอดชีวิตพี่ป๊อปบอกจริงๆว่าพี่ป๊อปเองไม่เคยใช้สูตรใดๆทั้งสิ้นพี่ป๊อปใช้เทียบบัญญัติไตรยางศ์หรือใช้ความเข้าใจเท่านั้นพี่ฟองเนี่ยเขาเขียนเขาเขียนลงคอนเทนต์ในเพจบอกว่าการเรียนหนังสือเนี่ยให้เรียนด้วยความเข้าใจและจดเป็นภาษาของตัวเองนั่นน่ะสำคัญที่สุดใช้สูตรดีไหมพี่ฟองการเรียน
โอ้ไม่ได้เลยครับคือถ้าใช้สูตรก็เหมือนไปจำของคนอื่นมาสุดท้ายถ้าเราลืมก็คือจบเลยแต่ถ้าเราเข้าใจ
อืม
คือเหมือนเรารู้ว่า dog คือหมาถูกไหมครับพอมันรู้ไปแล้วเราเข้าใจไปแล้วเราไม่จำเป็นต้องจำอะไรมันเลยยังไงมันก็คือรู้แล้ว
เออจริง จริงถ้าหนูไปนั่งจำบางทีแบบเวลาอยู่มปลายเนี่ยมันจะมีสูตรแบบ เอ่อ L บวก เอ่อ n ส่วนสองลบซิกมาเออโอ้โหเยอะไปหมดเลยคือคือเวลาเจออย่างเงี้ยพี่ป๊อปก็บอกพี่ฟองตั้งแต่สมัยพี่ฟองเป็นนักเรียนแล้วบอกว่าอย่าไปจำแล้วพี่ฟองเขาใช้ความเข้าใจเรียนคือสุดท้ายมันอยู่กับเขาจริงๆนะครับอ่ะเรามาดูข้อนี้ดีกว่าพี่ฟองครับทุน หมื่นสองพัน ขายไป หนึ่งหมื่นห้าร้อย แปลว่าขาดทุนหรือกำไรครับ
ขาดทุนแน่นอนครับเพราะว่าขายไปต่ำกว่าราคาทุน
อ่าแปลว่าขาดทุนก็มาลบกันถูกไหมพี่ฟองเท่าไหร่ครับ
ครับผมก็เหลือเอ่อพันห้าร้อยครับ
ครับขาดทุนไป หนึ่งพันห้าร้อย ยู เอส ดอลลาร์นะครับในการที่เราจะเทียบว่า กำไรขาดทุนกี่เปอร์เซ็นต์จำไว้นะเด็กๆว่าบรรทัดแรกให้หนูใช้ของจริงของจริงคือดีที่สุดอ่ะของจริงดูนะบรรทัดแรกขอย้ำเลยว่าให้ใช้ข้อมูลจริง นะครับข้อมูลจริงๆ อ่ะพี่ฟองครับทุนจริงๆเท่าไหร่ครับทุนจริงๆ
ทุนจริงๆของมันคือหนึ่งหมื่นสองพันดอลลาร์ครับ
อ่ะทุนจริงๆคือ หมื่นสองพัน ขาดทุนจริงๆเท่าไหร่ครับ
ขาดทุนจริงๆคือพันห้าครับ
พันห้าร้อย คราวนี้เขาบอกว่าเขาอยากให้ได้ เปอร์เซ็นต์การที่เราอยากจะรู้กำไรขาดทุนเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือให้ทุนเป็นร้อยบาท ให้ทุนเป็นร้อยบาทหรือร้อย ยู เอส ดอลลาร์ก็ตามเพราะฉะนั้นพี่ปอก็จะปรับทุนเป็นร้อย จะขาดทุนเท่าไหร่ลองนึกนะถ้าทุนหมื่นสองพันขาดทุน
อืม
หนึ่งพันห้าร้อย ถ้าทุนร้อยล่ะขาดทุนเท่าไหร่และไอ้ขาดทุนเท่านั้นแหละร้อยขาดทุนเท่านี้นั่นแหละเรียกว่าเปอร์เซ็นต์ได้เลยเพราะว่ากำไรขาดทุนที่เป็นเปอร์เซ็นต์เราเทียบจากทุนเป็นร้อยเสมอเพราะฉะนั้นเราก็คำนวณครับ ก็จะเอาตัวหลัง นี่นะตัวหลังส่วนตัวหน้าแล้วก็คูณบรรทัดล่างนะครับ
อืม
อ่ะก็คิดเลขตัดเลขกันหน่อยครับศูนย์ ศูนย์ตัดศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ตัดศูนย์นะครับสิบสองเอาไปตัดกับหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบหารด้วยสิบสองวิธีการหารให้ง่ายเนี่ยถ้าเป็นพี่ปอคงเอาแม่
อืม
หกหารก่อนจริงๆแม่สองก็ได้ได้หมดแล้วแต่ความถนัดของแต่ละบุคคล นะครับพี่ปอจะเอาแม่หกหารก่อนหกก็เป็นเจ็ดสิบห้า หก สอง สิบสอง นะครับ ใช่ป่าววะเนี่ยเอาไหม บ้าละยี่สิบห้าขอโทษ หก ยี่สิบห้า หก สอง สิบสอง นะครับ เอ่อเมื่อกี้ใช้เลขสองนะครับอ่ะสองหารยี่สิบห้าก็จะได้
ครับ
สิบสองจุดห้า นั่นแปลว่าอะไร
อืม
นั่นแปลว่าถ้าต้นทุนเราร้อยหนึ่งเราจะขาดทุนไป สิบสองจุดห้า ดังนั้นเราสามารถเขียนได้แล้วว่าขาดทุนกี่เปอร์เซ็นต์ครับพี่ฟอง
สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ครับ
สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้มันก็เป็นการ blend กันระหว่างคณิตศาสตร์กับภาษาอังกฤษ พี่ฟองครับทำไมเราถึงจัดโครงการนี้ขึ้นมาครับ โครงการผสมผสานเนื้อหาวิชาครับ
ก็รู้สึกรู้สึกว่ามันได้บูรณาการทั้งสองอย่างแล้วก็
อืม
น้องๆหลายคนนะครับก็คือบางคนเรียน English Program แต่ว่ายังเขาเรียกว่าอะไรครับมีพื้นฐานคณิตศาสตร์หรือภาษาอังกฤษที่ยังไม่ได้แน่น ทั้งสองอย่างอะไรอย่างเงี้ยการได้บูรณาการรวมกันก็ถือว่าเสริมทั้งสองด้านเลยอะไรอย่างนี้ครับ
จริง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 เพราะฉะนั้นนะครับในในเพจของเราเนี่ยต่อไปนี้เราก็จะมีทั้งแบบคณิตศาสตร์เพียวๆภาษาอังกฤษเพียวๆวิทยาศาสตร์เพียวๆและเป็นลูกผสมคณิตวิทย์คณิตอังกฤษหรือว่าอังกฤษวิทย์ก็ตามยังไงฝากติดตามด้วยพี่ป๊อปเชื่อว่าเพจคณิตศาสตร์พี่ป๊อปของเราเนี่ยก็จะสร้างสรรค์สังคมแล้วก็ทำให้เด็กๆได้รับประโยชน์มากขึ้นเรื่อยๆนะครับพี่ฟองมีอะไรจะสอดแทรกความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับภาษาอังกฤษไหมครับ
มีครับผมเอ่ออยากให้สังเกตตรงคำว่า percentage นะครับกับ how much หลายๆคนอาจจะงงว่าเอ๊ะ percentage เป็นนามนับได้หรือนามนับไม่ได้นะนะครับผมซึ่ง how much ครับปกติเวลาเราจะใช้เนี่ยเราจะใช้ได้สองกรณีนะครับคือหนึ่งใช้กับนามที่นับไม่ได้นะครับกับสองใช้กับนามที่เป็นเอกพจน์นับได้นั่นเองนะครับ
อืม
ซึ่งในที่นี้นะครับ percentage เนี่ยจะเป็นแบบหลังนะครับก็คือเป็นนามนับได้ที่เป็นเอกพจน์นะครับ
ครับผม
ส่วนนามนับได้ที่เป็นพหูพจน์เราจะเปลี่ยนไปใช้ how many แทน ครับ
อืม
อืม
ประมาณนี้เนาะ
อ่า ใช่ครับแล้วก็อีกนิดนึงครับก็คือเรื่องของ wristwatch นะครับหลายคนอาจจะแบบไม่ค่อยได้ยินคำนี้เท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่ทุกคนถ้าสมมุติว่า
Watch
กล่าวถึงนาฬิกาข้อมือก็ watch ได้เลยนะครับอันเนี้ยมันเป็นเหมือนสิ่งที่เน้นครับเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยนะครับคำว่า watch เนี่ยมันไม่ได้แปลว่า wristwatch หรือว่านาฬิกาข้อมือได้อย่างเดียวนะครับมันอาจจะเป็น pocket watch เล็กๆได้แต่สมัยเนี้ยมันไม่ไม่นิยมแล้วนั่นเอง
อืม
ประมาณนี้ครับ
อ๋อ get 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 get
อ่า ใช่ครับเพราะ watch มันจะ
มันก็คือเป็นการเน้นขึ้นมาเลยว่าข้อมือเลย ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
อืม
เพราะ watch เฉยๆจริงๆมันจะหมายถึงนาฬิกาเรือนเล็กๆนะครับที่เป็นแบบประมาณเนี้ยนะครับไม่ได้ใหญ่มากซึ่งสมัยก่อนมันก็มีหลายรูปทรงนะครับ
อืม อืมก็เลยมีคำว่า risk เพิ่มขึ้นมานะครับ โอเค
อืม
นะก็สำหรับวันนี้เท่านี้เนาะพี่ฟอง
ครับผม
ครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ